ติดถอนหงอกระวังเสี่ยงหัวล้านก่อนวัยเพราะว่าผมคนเราอ่ะมันไม่ได้หลุดแล้วก็งอกใหม่แบบ unlimit เชื่อไหมว่าผมคนเรานะคะเขาสามารถที่จะหลุดได้เพียงแค่ไม่เกิน ยี่สิบ ครั้งทั้งชีวิตพอผมเราเนี่ยหมดโอกาสแล้วเนี่ยมันก็จะตายไปพอตายไปนี่แหละมันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ผมเราเกิดร่วงแล้วก็เสี่ยงหัวล้านได้แต่ถามว่าถ้าเกิดใครที่แบบมีปัญหาผมหงอกแล้วแล้วจะย้อมปิดผมหงอกจะทำยังไงเหระวังก่อนนะว่าเจ้าสีย้อมนี่แหละค่ะที่จะมาทำลายทั้งเซลล์ผมเราทั้งรากผมเราเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายย้อมเนี่ยระวังเรื่องตับเรื่องไตนะคะแล้วอวัยวะภายในไว้ให้ดีๆเลยนะวันนี้นะคะเฟิร์นมีวิธีการในการเปลี่ยนผมหงอกให้เป็นดำได้นะโดยไม่ต้องพึ่งยาเลย Lish Hair Anti-Aging Serum นะคะเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยสารสกัดอย่างตัว Darkenyl เขามีงานวิจัยเลยนะว่าสามารถที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดสีเมลานินในผมหงอกได้ถึง สามร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบหก สัปดาห์นะคะสามารถจะลดโอกาสการเกิดผมหงอกไปได้ถึง สามหมื่น เส้นเลยและตัวนี้นะคะเป็นสูตร Water Base อ่อนโยนเหมาะกับทุกเพศทุกวัยผิวแพ้ง่ายหรือว่าเป็นคุณแม่ให้นมก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะนี่เลยนะคะเนื้อเซรั่มสามารถซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะใครที่มีปัญหาผมมันก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันแล้ววันนี้นะเรามีโปรโมชั่นพิเศษใครที่สนใจนะคะสามารถคลิกที่ตะกร้าได้เลยโปรโมชั่นลดไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นเพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นใช้ได้นานถึงหนึ่งเดือนเต็มอาจจะหนึ่งเดือนบวกๆด้วยนะใครสนใจทักเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ กลิ่นหอมด้วยนะ